สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนทอดปลา สูตรทำขาย ทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ เคล็ดลับง่ายๆ ทำให้เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน ทานกับน้ำปลาพริก อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะเตรียมปลาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดครีบตัดหาง แล้วก็ควักไส้ให้เรียบร้อย ขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊ปานจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ นำมาซับด้านนอกของเนื้อปลาให้แห้งเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขามีน้ำ จะได้ไม่ทำให้ติดกระทะด้วยค่ะ จากนั้นเจ๊ปานจะใช้มีดคมๆนะคะ ค่อยๆสไลด์เนื้อปลา แล่เป็นช่วงๆ ตามด้านขวางของเนื้อปลาเลยนะคะ ความห่างประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วค่ะ เนื้อปลาด้านในจะได้กรอบอร่อยด้วย เจ๊ปานจะบั้งสไลด์เนื้อปลาแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งของตัวปลาค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะเตรียมแป้งสำหรับชุบปลานะคะ ใช้แป้งอะไรก็ได้ค่ะ เจ๊ปานใช้แป้งสาลี จะใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวโพด ได้ทุกแป้งเลยนะคะ เราก็เอาแป้งชุบตัวปลาให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งช่วงที่เราแล่สไลด์ด้วยนะคะ ให้ทั่วตัวปลาค่ะ เพื่อที่เวลาทอดเนี่ย ปลาจะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็ช่วยให้กรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะ ชุบทั้งสองฝั่งเลยนะคะเพื่อนๆ แป้งแห้งๆเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยเวลาทอดไม่ติดกระทะ ก่อนทอดเจ๊ปานจะเตรียมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ นำมาคั่วในกระทะนะคะ เปิดไฟเบาๆ การคั่วเกลือในกระทะเนี่ยจะช่วยให้เวลาทอดปลาเนี่ยเนื้อปลาไม่ติดกระทะค่ะ เตรียมน้ำมันใส่กระทะรอทอดเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ นำปลาลงทอดเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะค่อยๆใช้ตะหลิวราดน้ำมันร้อนๆใส่ลงไปที่เนื้อปลาด้านบนนะคะ เขาจะได้โดนความร้อนทั่ว ด้านล่างกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็กลับด้านเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊ปานใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ เพื่อที่จะให้ด้านในเนี่ยเขาร้อนทั่วสุกทั่ว ด้านนอกก็จะไม่ไหม้ด้วยค่ะ กลับด้านไปมานะคะ จนกว่ามั่นใจว่าสุกทั่วทั้งสองฝั่ง กรอบนอกนุ่มใน เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลาทอดของเราหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำปลาพริกสูตรโบราณนะคะ เจ๊ปานก็จะหั่นพริก แล้วก็กระเทียม หอมแดง หอมแดงนี่ช่วยให้ปลาราดพริกของเราหอมมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ซอยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นำใส่ถ้วยเลยนะคะ เหยาะน้ำปลา บีบมะนาว แซ่บซีดเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลาทอดกับน้ำปลาพริกสูตรโบราณง่ายๆ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ปลาทอดน่ากินมาก วันนี้เจ๊ปานเสิร์ฟเป็นปลาแกะนะคะ ปลาทอดเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแกะราดข้าว ทำทานแบบมื้อง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ราดน้ำปลาพริกฉ่ำๆ กระเทียมหอมแดง โอ้โห บอกเลยค่ะว่าจานนี้อร่อยมาก เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ